จนตลอดผู้เกี่ยวข้องนะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับแต่ผมเสือต่อเขาใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่นิลนีฟาร์มเขาใหญ่นะครับ อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับก็อยู่ใกล้ๆนะฮะข้ามเขาไป นะครับห่างจากสถานที่นี้ประมาณ90โลนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็เอาพ่อพันธุ์มาโชว์นะครับให้พี่น้อง ได้รับชมนะครับก็มีการพัฒนา สายพันธุ์ต่างๆนะครับตอนนี้พ่อพันธุ์ของนิลนีก็มีอยู่ 8-9 ตัวนะครับวันนี้เอามา แค่3ตัวนะครับเอามาแค่3ตัวให้พี่น้องได้ ชมนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกก็จะเป็น เจ้าดอกรักนะครับเจ้าดอกรักตัวนี้นะครับอายุ3 ปี 1 เดือนนะครับพ่อเจ้าฉลามชนนะครับของเฮียเติมชลบุรีนะฮะก็เป็นลูกเหล่าของเฮียเติมอีกตัวหนึ่งแม่ก็จะเป็นแม่ไม้งามนะครับแม่ไม้งามก็จะเป็นเบอร์ใหญ่อีกเบอร์หนึ่งนะครับก็ตัวนี้อายุ3 ปี 1 เดือนนะครับ ก็เจ้าของก็จะเป็น พี่ชัยนะครับศพสาซิตี้นะครับศพสาซิตี้นะฮะ หรือคอกชัยชมพูนะฮะตอนนี้สังกัดอยู่ที่นิรนีฟาร์มนะครับเลี้ยงอยู่ที่นิรนีฟาร์มก็ตัวนี้ก็มีโครงสร้างสูงใหญ่ยาวนะครับหน้าสวยนะครับก็อายุแค่3 ปี 1 เดือนนะฮะฟันคู่หนึ่งนะครับก็เป็นอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่จะ ส่งพันธุกรรมต่อนะครับที่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะฮะตอนนี้ก็ มีการรีดน้ำเชื้อแล้วนะครับก็มีน้ำเชื้อแจกจ่ายพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ในราคาชุดละ 5,000 บาทนะครับ12 หลอดนะครับก็พี่น้องสนใจก็สามารถไปที่เต็นท์นิรนีฟาร์มได้เลยนะครับสำหรับเจ้าดอกรักนะครับสังกัดนิรนีฟาร์มนะฮะเจ้าของก็คือ ชัยชมพูนะครับหรือพี่ชัยนะฮะสบสาซิตี้ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งสำหรับพ่อพันธุ์เบอร์นี้นะครับ
ครับ
ความสูงก็170 กว่าแล้วนะครับอายุแค่3 ปี 1 เดือนนะครับตัวนี้
ครับ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น เจ้า9 ล้านนะครับ9 ล้านชื่อ9 ล้านนะครับราคาไม่ถึง9 ล้านนะครับ
ราคาถ้าขายตอนนี้ถึงไหมครับ
ไม่ถึงครับ4ก็ไปแล้วครับพี่
คนชอบสีด้วย
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับประจำฟาร์มนิลนีนะครับก็เป็นสายหล่อนะครับมีความยาวความสูงนะฮะสูง174 75นะครับก็จะเป็น ลูกของปัง8 ริ้วนะครับของพี่วินะครับแล้วก็แม่เขาก็จะเป็นสายชลบุรีนะฮะจะเป็นแม่แหม่มของลุงวงนะครับที่พนัสนิคมแม่ก็จะมีความสูงประมาณ160นะครับก็เป็นแม่เบอร์ใหญ่ของสายชลบุรีอีกตัวหนึ่งนะฮะสายเก่านะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีความหล่อนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนมีความยาววงเขาสวยหน้าหล่อนะครับก็ เอาไว้ปรับโครงสร้างไว้ปรับความสวยความงามนะครับเป็นอัตลักษณ์ของควายไทยที่ชัดเจนนะฮะก็จะเป็นสายประกวดอีกตัวหนึ่ง นะครับสำหรับเจ้าเก้าล้านนะฮะ ก็ตอนนี้มีน้ำเชื้อ มาบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ในราคาชุดละ 5,000 บาทนะครับวันนี้ใครสนใจก็15หลอดนะครับ ไปที่เต็นท์ได้นะฮะเอาไปปรับแม่พันธุ์นะฮะเสริมความหล่อความสวยความงามอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับก็ค่อนข้าง ครบเครื่องนะฮะที่เห็นในประเทศไทยนี่ก็น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆที่ มีความหล่อแล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจนในเรื่องของ ควายไทยนะครับก็ฝากไว้เป็นอีกทางเลือกสำหรับเจ้าเก้าล้านนะครับสังกัดนิลนีฟาร์มเขาใหญ่ตัวนึง ครับ ตัวต่อไปนะฮะ ตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น เจ้าคิงคองนะครับคิงคองก็ตัวนี้ พ่อชื่อเจ้าไม้นะครับแม่ชื่อแพรไหม นะครับก็เป็นลูกตัวแรกนะครับสำหรับ เจ้าไม้นะฮะแล้วก็เป็นลูกตัวแรกสำหรับแม่แพรไหมก็คือพ่อสาวแม่สาวเลยนะครับ ที่เกิดขึ้นตัวแรกเลยนะครับตัวนี้อายุ2 ปี 11 เดือนนะครับยังฟันน้ำนมอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นควายเด็กที่ มีความสูงใหญ่กระดูกโครงสร้างใหญ่ นะครับตอนนี้ท้ายสูง185นะครับหน้า181นะครับอายุเพียงแค่2 ปี 11 เดือนนะครับวันที่1 เมษายนนี้ครบ3 ปี นะครับก็เดี๋ยวอาจจะฉลองวันเกิดให้สักหน่อยนึง นะครับสำหรับเจ้าคิงคอง นะฮะ
ผม185ผมวัดท้ายเขาอยู่เนี่ย พอปุ๊บพอจะไปยืนวัดอาหารตวัดใส่เลยบอกโอ้ยมึงเด็กหลบไป ครับครับผมก็จริงๆมีพ่อพันธุ์อีกหลายตัวนะครับของนินนีฟาร์มที่มีน้ำเชื้อแบ่งปันนะครับก็วันนี้เอามาโชว์3ตัวก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับนินนีฟาร์มเขาใหญ่ด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ร่างสง่าทุกส่วนต้องตามประสงค์ เช่นอกผายคอใหญ่กายสมทรง สี่ขาตรงสะโพกกว้างและหลังแบนสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นครนายกทุกท่านนะแต่ผมสมเกียรติศรีหาสมบัตินะ และก็ทีมงานนะ วันนี้นำพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มมาโชว์กับ ผลงานการจันพันธุกรรมนะครับ ของ หยกจูเนียร์นะฮะนี่จะเป็นผลงานของหยกจูเนียร์ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวจะให้น้องเขาแนะนำสักตัวของน้องดากอนฟาร์มนะ
สวัสดีครับผมดากอนฟาร์มควายไทยครับ วันนี้นำหยกมังกรเป็นลูกชายของหยกจูเนียร์มาโชว์ในงานนะครับ ซึ่งหยกมังกรตอนนี้อายุ2 ปี 5 เดือนเต็มนะครับ กับส่วนสูง 164 นะครับ
ตัวต่อไปครับเชิญครับ
หยกไพลินครับ เกิดจากเมืองอุบล ครับผม18 เดือน ครับผม หยกจูเนียร์ เป็น ควายเก่าผมเกิดจากเมืองอุบล ครับน้องสมเกียรติ อยากได้ก็ให้มา ทุกวันนี้ก็อยู่ที่อุดรครับ ดู ลูกๆต่อไปครับ ว่าจะยังไงแนะนำต่อไปครับ
ครับยอดมณีครับลูกหยกจูเนียร์แม่โชคแม่โชคเป็นแม่ควายให้ลูกดีของเนนีฟาร์มนะครับปัจจุบันอยู่ที่คอกศรีหาสมบัตินะครับก็ ยอดมณีเป็น ลูกควายในสังกัดของเสี่ยเท้ายอดมณีตัวหนึ่งที่ ดูแล้วน่าจับตามองมากๆเป็นลูกหยกจูเนียร์ตัวหนึ่งครับขอบคุณครับ
ตัวนี้ก็เป็นหยกสยามนะครับ เป็นลูกชายของหยกจูเนียร์นะฮะ ตอนนี้ก็ ฟันน้ำนม สูงเกิน 140 นะฮะ
ครับ
ตัวที่ผมจูงก็คือหยกราชัน ตัวนี้แม่เขานะฮะสูง 127 เซนติเมตร นะครับ ก็ อายุก็ตอนนี้ก็ ขวบกว่าๆนะครับ ก็อยู่ฟันน้ำนมสูงเกิน 140 ครับ ครับผม เดี๋ยว
Sound effect sound effect sound effect
ครับเรื่องต่อไปเลยนะครับ
อ่ะโอเคแล้วเจ้าว่าจะเป็นตามเข็มนาฬิกาหรือยังไงครับพี่ ยังไง ฮะ ทางไหนทางนี้ ตรงนี้นะตามเข็มนาฬิกา
เดี๋ยวเชิญครับ
ครอบครัว มาเป็นครอบครัวครับครอบครัวยกจูเนียร์ โอ้โห มาเป็นครอบครัวครับ
เจอกันวันที่2นะครับนี่นะ
ครับพี่
ก็ขอแนะนำนะครับตัวนี้คือไผ่ทองจูเนียร์นะครับ อยู่สังกัดเพชรปอประจักษ์ฟาร์มมาจากอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ก็อยู่ร่วมกันมาเป็นวันที่2นะครับ
ชาวไทยทั่วประเทศไทยนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้ำระพีพัฒน์นะครับ แล้วก็คณะกรรมการคณะผู้จัดงานทุกท่านนะครับกับผมนะครับกำนันดินบรเบนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มางานประกวดควาย จังหวัดนครนายกนะครับครั้งที่1นะครับวันนี้ก็ ตั้งแต่บรรยากาศเมื่อคืนนะครับก็ถือว่าพี่น้องนะครับมาร่วมงานกันนะครับ อย่างมากมายนะครับไม่ว่าควายจากเหนือใต้อีสานนะครับมากันหมดนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวควายทุกคนนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้ก็ได้นำนะครับเจ้าฟ้าประทานนะครับมาร่วมงานนะครับมาโชว์ในวันนี้นะครับสำหรับฟ้าประทานนะครับพันธุกรรมฟ้าประทานตอนนี้นะครับอายุ4 ปีนะครับ4 ปีเต็มนะครับเป็นลูกของแม่ปานเงินนะครับกับพ่อเบิ้มพันล้านแม่ปานเงินนะครับอดีตดีกรีแกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับของสมเด็จพระเทพนะครับที่งานจังหวัดอุทัยธานีและก็งานกระบือแห่งชาตินะครับสำหรับพ่อฟ้าประทานนะครับเจ้าเบิ้มพันล้านนะครับเป็น แกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับเบิ้มพันล้านเป็นลูกของปู่เบิ้มนะครับปู่เบิ้มก็เป็นอดีตควายเก่านะครับของคุณพ่อเสมียนนะครับเป็นต้นน้ำควายงามนะครับควายประกวดตั้งแต่รุ่นเก่านะครับสำหรับจุดเด่นของฟ้าประทานนะครับวันนี้นะครับ ฟ้าประทานนะครับมีความสูงนะครับตอนนี้อยู่ที่172 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักนะครับ 1,500 นะครับ33 กิโลนะครับตอนนี้นะครับก็มีผลงานเยอะแล้วนะครับจุดเด่นของฟ้าประทานนะครับก็จะเป็นเรื่องส่วนของบั้นท้ายนะครับบั้นท้ายจะเต็มนะครับสะโพกเต็มนะครับการเกาะของโคนหางนะครับที่สวยงามนะครับแล้วก็มีผู้หางที่เกือบถึงเอ็นต้อยนะครับแล้วก็มีส่วนลึกของลำตัวนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็มี กระโหลกหนานะครับขาใหญ่นะครับก็สำหรับนะครับผลงานตอนนี้เกิดก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับมีน้ำเชื้อแยกเพศเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นควายตัวแรกนะครับสำหรับควายดำนะครับที่ทำน้ำเชื้อแยกเพศนะครับของ เสี่ยหม่ำนะครับมะขามเฒ่านะครับเป็นควายดำแล้วก็เจ้าทำนะครับ เร็วๆนี้นะครับมีน้ำเชื้อแยกเพศนะครับให้พี่น้องเกษตรกรนะครับของเรานะครับได้ เห็นกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับเลี้ยงควายนะครับที่บ้านนะครับอาจจะเล็ก แม่พันธุ์เล็กๆนะครับฟ้าประทานก็อาจจะสามารถตอบโจทย์พี่น้องได้นะครับด้วยความลึกด้วยกระดูกโครงสร้างนะครับของแม่พันธุ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟ้าประทานนะครับก็มีน้ำเชื้อนะครับ มาจำหน่ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ1แถม1นะครับปกตินะครับหลอดละ 3,000 บาทนะครับ15 หลอดนะครับผสมจริงในราคานะครับ 30,000 บาทนะครับตอนนี้นะครับรับฝากผสมจริงนะครับหรือว่าทำท้องนะครับเดือนละ10 ตัวนะครับสำหรับเจ้าฟ้าประทานนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวควายทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับบินบรบือหรือว่ากำนันดินนะครับควายงามฟาร์มดอนมหานะครับมาร่วมงานวันนี้ก็ถือว่าขอบคุณคณะผู้จัดงานนะครับที่จัดได้อย่างดีมากขอบคุณพี่น้ำและพี่พัฒน์ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ฝากทำท้องฝากทำท้องที่บอกว่า10ตัวเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
10 ตัวนะครับก็ราคาผสม 30,000 บาทนะครับคิดค่าเลี้ยงก็ตัวละ300 บาทต่อวันนะครับตรวจท้องผ่านเรียบร้อยนะครับถึงกลับบ้านนะครับสำหรับเป็นโครงการฝากท้องนะครับก็
ครับ
รับจำนวนจำกัดนะครับสำหรับฟ้าประทานนะครับก็ ฝากไว้กับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงควายในวันนี้นะครับพ่อพันธุ์ที่มาโชว์ใน งานวันนี้นะครับมีจุดเด่นทุกตัวนะครับเราต้อง จะนำพ่อควายแต่ละตัวนะครับไปใส่แม่พันธุ์ของเรานะครับที่มีจุดด้อยตรงไหนนะครับควายทุกตัวมีจุดเด่นนะครับบางทีเราอย่ามองแค่ควายพ่อพันธุ์ตัวเดียวนะครับเราต้องมองหลายๆตัวใน ประเทศไทยที่มาในงานนะครับเอาไปปรับใส่แม่พันธุ์ของเราที่บ้านนะครับจะได้เกิดเป็นควายใหญ่ควายดีนะครับฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ
ครับเดี๋ยว ขอถามนิดนึงครับเพื่อน้ำเชื้อแยกเพศที่ทำเนี่ยตอนนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ 72% แล้วครับ
72%
72% แต่ยังเพิ่งเรียกเมื่อวานครับตอนนี้
พี่น้องครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะพัฒนาควายได้เร็วขึ้นเพราะเป็นน้ำเชื้อแยกเพศมีโอกาสเพิ่มตัวเมีย
ฟาร์มค่ะ วันนี้จะมีพ่อพันธุ์ควายเผือกมานำเสนอค่ะ ชื่อเจ้าออมสินนะคะ เป็นลูกของพ่อบิ๊กอุทัยนะคะ กับแม่ยาย่าค่ะ ส่วนสูง 169 ค่ะ อายุ 5 ปีค่ะ ได้แชมป์งานเกษตรกำแพงแสนปี 63 นะคะ
ครับ present ต่อได้เลยเราอยู่ตรงไหนนะครับที่อยู่ของฟาร์ม
ที่อยู่ของฟาร์มหมู่ 2 ค่ะ ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้ลูกของเจ้าออมสินค่ะ ติดสนามหลายตัวค่ะ อย่างเช่น เจ้าเพชรมงคล ของผู้ใหญ่ บอยนะคะ ก็ได้ 10 สนามแล้วนะคะ แชมป์ 10 สนาม แล้วก็ของประธานฟาร์มนะคะ ก็ได้ที่ 1 แชมป์งานโคราชค่ะ
ตอนนี้เขารับผสมยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เปิดผสมจริง 30,000 บาทค่ะ มีน้ำเชื้อจำหน่ายชุดละ 5,000 ค่ะ ในงานนี้ให้15 โดสนะคะ
ครับผม
1 โดสจะอยู่ที่ 500 บาทค่ะ
ครับผม ฝากเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วนะฝากเบอร์โทรได้ครับ
ช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook เศรษฐวุฒิฟาร์มควายงามค่ะ เบอร์โทร 0937892985 ค่ะ
ครับผมขอบคุณสำหรับพ่อพันธุ์ออมสินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับเจ้าออมสินจากเศรษฐวุฒิฟาร์มด้วยครับผม ลูกของเขาก็ได้แชมป์นะครับวันนี้พี่น้องอยากเห็นตัวจริงไปชมใกล้ๆได้ที่เต็นท์ข้างเวทีเลยนะครับ
เรียนเชิญพ่อพันธุ์ตัวถัดไปได้เลยครับด้านหน้าได้เลยครับ